สวัสดีครับสวนบุญยนุชครับผม วันนี้เราจะมา โน้มกิ่งฝรั่ง แต่ต้นนี้ เจ้าของสวนไม่ได้โน้มเองครับ มัน โน้มเองโดยธรรมชาติ เพราะว่าโคนต้นของเขา มัน ดินมันอาจจะโดนฝนแล้ว ดินอาจจะทรุดแล้วมันเอ็นของมันเองมันโน้มมันเอง โดยธรรมชาติของเขาผม ซึ่งเจ้าของสวนยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เขาล้มเขาเอง โดยเอ็นไป อีกทิศทางหนึ่ง ซึ่งเหมือนกับจะล้ม แต่ผลของมันดีตรงไหน ทันทีที่ต้นมันเอ็นลงหรือมันโน้มลงไปของมันธรรมชาติของมัน มันจะแตกยอดออกมาใหม่ นี่ครับ มันจะแตกยอดออกมาใหม่ นี่ฮะมันจะแตกยอดออกมาใหม่ มันจะแตกยอดออกมาใหม่โดยที่ผมไม่ต้องไปโน้มกิ่ง ให้มันเสียเวลา ธรรมชาติโน้มให้ผมเอง ทันทีที่มันโน้มเองมันก็จะแตกกิ่งใหม่มาตามก้านนี้ครับผม พร้อมดอก พร้อมดอก นี่ครับพร้อมดอก นะฮะ มันเองมันเอง มันโน้มมันเองครับผมไม่ได้ทำอะไร แต่ กลับกลายว่ามันเป็นผลดี เดี๋ยวผมจะใช้ทฤษฎีนี้ ทำดูที่ว่า ต้นนี้ จะติดลูกไหมแล้วติดลูกดกไหม นี่ฮะมันแตกออกมา ต้นมันโน้มลงเอ็นลง แตกออกมามันก็จะมียอดฮะแล้วก็มีดอก ขึ้นมาด้วย นี่ครับ แต่ก็มีอาจารย์ท่านหนึ่งบอกมาว่า ต้องตัดยอดฮะ นะต้องตัดยอดไม่ให้เขาพุ่งไปข้างบน ผมก็จะตัดยอด ตัดยอดตามที่อาจารย์บอก ดูที่ว่า ลูกพวกนั้นจะติดลูกไหม ผมก็จะตัด ไปให้มัน ยอดพุ่งไป ตัดออกเลยครับ นี่ฮะ ตัดออกเลย ตัดออกเลย ตัดออกไปเลย ดูที่ว่า ทฤษฎีเนี้ย มันจะติดลูกไหม ต้นนี้สำหรับต้นนี้ผมจะ ลองทำลูก ต้นมันโน้มเองเอ็นเองเนี่ยผมจะทำลูกให้ดูว่ามันจะติดลูกหรือเปล่า อาจจะทดสอบดู เดี๋ยวผมจะตัดให้หมดเลย ตัดให้หมด ผมจะทดสอบดูว่า มันจะ ตามที่อาจารย์ คนหนึ่งเขาบอกผมให้ตัดยอดออก ต้นเอ็นมาดูดิว่ามันจะแตก ต้นมันจะแตกกิ่งมันจะแตกเหมือนกันไหม ผมจะทดสอบดู ที่สวนของบุญยนุชเองจะทดสอบดูว่ามันจะเป็นจริงหรือเปล่า ตัดเลยครับ ตัดออกเลย ดูที่ว่า ฝรั่งเรา จะ โคนจะแตกลูกไหม ตัดเลย ตัดเลยครับ ตัดเลยครับ ทดสอบด้วยสวนของเราเองครับ ทดสอบด้วยสวนของเราเอง ดูที่ว่า มันจะแตกออกมาพร้อมดอกไหม ถ้าตัดยอดการเจริญเติบโตด้วย ถือโอกาสทำกิ่งไปเลย ถือโอกาส แต่งเพื่อการ ออกยอด แล้วก็ แตกดอก ตัดเลยครับ อาจารย์บอกว่าให้ตัดได้เลย ดูที่ว่าจะเป็นจริงไหม ดูที่ว่าจะเป็นจริงไหม เรามาทดสอบกันกับที่สวนบุญยนุชได้เลยครับ ต้นมันเอ็นไปแล้วก็ตัดยอดเลย ตัดยอดไปเลย ดูที่ว่า มันจะ แทงยอด แล้วพร้อมแตกดอกแล้วพร้อมมีดอกหรือเปล่า มาแล้วอีกไม่นานเกินรอ ก็จะได้เห็นครับ ครับคลิปนี้ก็จบไว้ที่เท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ